นี่เนี่ยเนี่ยเฮ้ยอย่าเดินไปเดินมาดินิ่งๆดิเฮ้ยข้างบนแนมด้วยแนมด้วยมาแล้ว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 
มาแล้วมาแล้ว
ไม่คือคือ
ลบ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 
หลบดูข้างบนโอ้โหเกือบ
โอ้ย
โอ้โหพี่บอกให้หลบเมื่อกี้ เกือบนะนะโอเคครับมาดูก็สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้เราก็จะมาสร้างห้องด้วยการเรียง AirDrop ขึ้นเป็นชั้นๆๆๆนะครับไม่รู้ว่ามันจะทำยากหรือทำง่ายกันแน่นะครับแต่ที่สำคัญผมว่ามันต้องทำยากแน่นอนนะฮะและก่อนจะไปดูคลิปกดไลค์ซะแล้วก็กดติดตามด้วยเข้าใจไหมคนดูอะขอบคุณมากๆด้วยนะครับที่กดติดตามไปโอเคครับไปดูในเกมเลยนะครับว่ามันจะมีเซอร์ไพรส์อะไรบ้างนะครับไปครับโอเคครับตอนนี้เราก็เข้ามาสู่ในเกมแล้วนะครับมาเลยมาเลยมาเลยเดี๋ยวพี่เอา AirDrop ลงไปให้ มันมีไอมีใช่มันมีไอบอลแน่นอนพี่ว่า
สองตี พี่โมพี่โมคนที่ลงกับผมนี่ใช่พี่โมไหม
หึ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
โอเคโอเคโอเคยืนนิ่งๆดิยืนนิ่งๆดิตรงนี้ตรงนี้โอ้พี่จะ mark ตรงนี้ยืนยืนยืนดิยืนเออพี่จะ
ตรงไหน
mark ตรงนี้พี่จะ mark ตรงนี้โอเคพี่จะซูมก่อนเอ้ามันซูมไม่ได้เหรอวะ
ตรงกลางไหมพี่ตรงนี้มันไกลบ้านเกิน
เออเอาไปเอาไปตรงกลางไงอย่าไปตรงกลางเออแต่เนี้ยแถวเนี้ยเออมันซูมไม่ได้เหรอวะอ๋อถ้าแบบเราอันนี้มันซูมไม่ได้ออกจากตรงนี้นะเดี๋ยวพึ่งนะแป๊บนึงนะปั๊บโอเคออกจากตรงนี้เลยดูดูแงนฟ้าดูดิแงนฟ้าดูดิมันลงมายัง
อืม ไม่ได้ไม่ได้
เนี่ยโอ้โหลงมาโคตรไวเฮียแล้วแบบ
ลงมาแล้วพี่โคตรเร็ว อุ้ย
<laughs> แล้วแบบออกมาไม่ทันนะแตกพี่บอกเลยโอ้โหมันต้องเอาลงก่อนเดี๋ยวเอาเอาเอาเดี๋ยวเอ้ยดูนะดูนะเอาพี่เอาลงแล้วพี่เอาลงแล้วระวังระวัง ไม่ใช่ระวังระวังระวังโดนโอ้โหเกือบเกือบระเบิดนั่นน่ะมาผมว่าผมวางถูกแล้วคนดูเฮ้ยระวังระวังระวังดูดูหน่อยดูหน่อย
เฮ้ย
ดูหน่อยนั่นไงลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้วยูฮูถูกไปปะถูกไปปะ
เนี่ยมาแล้ว
เอ้ยโอ้โห
อุ้ย
เกือบเชียเกือบครับคุณดูเดี๋ยวอีกนิดนึงเดี๋ยวนึงโอเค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 มา
เออ
แงนดิแงนดิแงนบนฟ้าดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระวังระวังระวังตรงนี้ <laughs> ไอ้เหี้ยเกือบนั่นน่ะเกือบนั่นน่ะเออ
ได้ไง
ไปข้างบนดิข้างบนดิ
เอาไปพี่เอาไปเอาไป
หนึ่งวิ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 เอาใหม่เอาใหม่เว้ยเอาใหม่เว้ยมันต้องได้ดิครับคุณดูมันต้องได้ดิ
พี่โมช่วยผมหน่อยพี่
อ่า มันจะถูกไหมเนี่ยตรงนี้ตรงนี้ดูดิดูดิดูดิ
ถูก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  ถูก
ดูดิดูดิดูดิ
ถูกไหม
เอ้ยเกือบได้
อุ้ย นิดเดียว
เกือบได้เอาใหม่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 ใจเย็นบวกกันทำไมเนี่ยฮัลโหล
คนคน มันมาบวก
ย่อกับมันเลยตรงนี้ได้ปะ
พี่โม
เฮ้ยข้ามก่อนดิเฮ้ยระวังระวัง airdrop ลงมาแล้ว เฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห
มันมันเลื่อนห้าร้อยพี่มันไม่ได้มันเลื่อนห้าร้อย
โอ้โหโอ้โหเดี๋ยวเพิ่มเหตุการณ์ก่อนเพิ่มเหตุการณ์ก่อนไปนึงมันมีเวลาที่แบบไม่เอาวงเข้าอ้าวเรียบร้อยเอาตายสองด้วยประเด็นคือตายสอง
โอ้ย มันสปีดบูทผมบอกเลย
โอ้ยแต่ละคน โอเคครับตอนนี้ก็คือคลิปที่สองนะครับคลิปก่อนคือเราพลาดนะครับคุณดูโอเคมาเราก็จะเริ่มไม่พูดห้ามนำเพลงครับเริ่มเอา AirDrop ลงนะครับโอ้โหค่อนข้างจะยากว่ะคนดูระวังเด้อระวังเด้อดูบนหัวด้วยเด้
มาแล้วพี่
อมันมาแล้วเด้อ
เย้
ว้าวว้าวระวังเด้อระวังเด้อเฮ้ยเป๊ะเป๊ะรอบนี้เป๊ะเกือบเกือบว่ะเกือบเกือบเกือบมันจะมี
เออ
airdrop ที่ว่ามัน bug นะระวังด้วยนะเอาเอาเอาเยอะอย่าเพิ่งยิงดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออตายเรียบร้อยพี่กำลังจะอันนั้นพอดีแบบ
เอาลงตรงไหนพี่ตรงไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะเฮ้ยปึ๊บอืมดูดูบนฟ้าดูบนฟ้าหน่อยดูบนฟ้าหน่อยเออ
เออ
ว้าวว้าวว้าวอ้าวอ้าวชิบหายชิบหายกดผิดกดผิดเอ้ยเกือบเออ
เหี้ยเหี้ย เฮ้ย
เออเจริญเด้อเจริญดูบนฟ้าหน่อยโอเคลงมาแล้วลงมาแล้วระวังเด้อ
ไฟดับไฟดับ เฮ้ยเอาตรงแอร์ดรอป
ปึ๊บโอ้โห
เอ้าไม่ได้
แม่งไม่ทับตรงไอ้วอลมะ
ตรงพี่ตรงกลางตรงกลางผม ผมผมตรงผมตรงผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ย เอาเอานี้เอางี้คือมันจะลงมาตั้งไอ้วอลเลยที่จะให้มันลอยไง
แป๊บนึงแป๊บนึงตรงนี้พี่ตรงนี้ที่ airdrop มันคู่กันน่ะแล้วก็ถึงจะตั้งไอวอล
ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าตรงไหนนะแต่พี่ก็จะเอาลงให้ได้นะเออโอเคโอเคดูดูดูก่อนดูก่อนดูก่อนอ่าอ่าอ่าตั้งตั้งไอ้บอลดูปะเฮ้ยระวังโดนตัวเองด้วยนะ
อะไร
เฮ้ยเฮ้ยได้ปะ
อาจะดูนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยได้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 
เฮ้ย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 ระวังมันบั๊กนะระวังมันบั๊กนะ
อุ้ยได้ได้ จะออกจะออก จะออกจะออก
เออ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 
สวยไม่โคตรเท่
เฮ้ยเฮ้ยเออพึบพึบพึบเฮ้ยมาแล้ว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 มาอีกลูกแล้วมาอีกลูกแล้ว
เออโดนผมมั้งเนี่ย
เออเออระวังระวังระวังด้วยเฮ้ยเฮ้ยโดนปะโดนปะเอ้าเอ้ากิ้งโอ้โห
อุ้ยตกตกตก
ตกโอ้โห แหมกิ้งเหมือนลูกลูกข้างเลยเฮ้ยยืนดึงนี่นี่พี่จะแน่ดีๆก่อนมาแล้ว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 
ทางเขาบกเลย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วดู airdrop ก่อนดู airdrop ก่อนจะทับหัวนั่นน่ะ
เฮ้ยเฮ้ยไหนอ่ะ
airdrop จะทับหัว นั่นไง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 โอ้โหอุ้ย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 เฮ้ยโคตรยากคนดูโคตรยาก
อุ้ยอุ้ย ตก
อ้าวข้างล่างก็ยิงข้างล่างก็ยิง ระวังตายระวังตายระวังตาย
ตายพี่
ตายปะเออสวยเอ้ยเออเรียกเรียก
ตรงนี้พี่ตรงนี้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 ตรงผมเนี่ย
ได้ได้ได้ เอาเอาลงลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้วเอ้าเรียกผิด
แน่นอน
อุ้ยเออเออเออเฮ้ยลองลองอ่าพี่รู้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะพี่จะลองเอารถอีกเฮ้ยระวังมันระเบิดใส่นะตายนะมันระเบิดใส่นะ
เฮ้ย
รถลงมารถลงมาอีกรถลงมาอีกบูมอ้าวแม่งพลาดไอ้
เฮ้ย
ตอนนี้ก็เราจะต่อ airdrop ขึ้นไปสูงๆนะครับแต่ว่ามันค่อนข้างจะยากนะครับอ้าว red zone โอเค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 อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่พี่ทำนะ
อ้าว พี่ผมไงอ่ะ
อันนี้ไม่ใช่พี่ทำฮะ
จริงๆนะมันมันอยู่ตรงเขาอ่ะมันอยู่ตรงเขาอ่ะระวังระวังระวัง
เอาเอาโดนยิงเหรอตายคนหนึ่งแล้วเหรอเฮ้ยน้องน้องระวังระวังระวังเอ้ยไม่ใช่ไม่ต้องยิงไม่ต้องยิงกับมันไม่ต้องยิงกับมันเดี๋ยวพลาดเดี๋ยวพลาดไม่ต้องยิงกับมันเฮ้ยดูดูดิ
ระวังมันยิงระวังมันยิง ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อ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 ย
ปล่อยมันปล่อยมันปล่อยมันโอ้โหเกือบอืมดีนะนั่นไงมาต่อขึ้นแล้วเฮ้ยนี่ไงนี่ไง
เต้นเต้นแอคเต้นแอคมันแอคมันแอคมัน
นี่ไงเออขึ้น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 ไปดิขึ้นไปดิขึ้นไปได้ปะ
ได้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 
ขึ้นไปได้ปะเอ้ยอย่าตกนะอย่าตกนะ ดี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 หุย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 ตั้ง
อุ้ย
airdrop ดี
ตั้งแอร์ดรอป
ตั้ง airdrop ดี อ่าตั้งไม่เป็นด้วยอ้าว ไม่ใช่อย่างนั้นไม่หมายถึงเออโอเคโอเคโอเคอยู่ตรงตรงนี้ก็ได้
ไม่พี่ต้องตั้ง โหแสบตาเลย
มาโอ้โห เฮ้ยลงลงข้างล่างดิลงข้างล่างดิลงข้างล่างดิไม่ใช่ลงข้างล่างนั่นนะลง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 ตรงนี้เออเออเพิ่ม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 
ใกล้กัน เอ้ ย ระแวง
เฮ้ยลงวงก็มาวงก็มาไอ้เชี่ยโอ้เอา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 มันโดนมันโดนมันโดนโดนเองหรือเปล่า
ระแวง
อ้า นั่นไงน้องน้องเล่นอะไรเนี่ย โอ้ยตาย แต่แต่ละคนกูเลยอยากชอบจริงๆเฮ้ย คลิปที่สามแล้วนะเนี่ยเออคลิปที่สองแล้วนะเนี่ยไม่ผ่านว่ะคนดู
ถนัดแต่ว่าไม่ถนัดอ่ะ
โอ้ย มาโอเคครับตอนนี้ก็ตาที่สามนะครับแก้มืออีกครั้งนะครับ โอ้ยตายพี่รู้แล้วคือพี่จะ mark ตรงเหลี่ยมพีทเว้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเฮ้ยอย่าเดินไปเดินมาดินิ่งๆดิเฮ้ยข้างบนแนมด้วยแนมด้วยมาแล้ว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 
มาแล้วมาแล้ว
ไม่คือคือ
ลบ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 
หลบดูข้างบนโอ้โหเกือบ
โอ้ย
โอ้โหพี่บอกให้หลบเมื่อกี้ เกือบนั่นน่ะ
เกือบน็อก
เออ
พี่พี่ตรงผมพี่พี่ตรงผมตรงผม
ไม่รู้ว่าตรงไหนวะมันนี่ไง
ดูผมพี่ดูผมผมขึ้นมา airdrop เนี่ย
มาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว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  เออเอาเอาเหลี่ยมพีชละกันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้เปล่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้ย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 ไม่เกือบได้แต่มันไม่อยู่เว้ย
อุ้ย อุ้ยอุ้ย มันตั้งสูงไป
ใช่ใช่มันไม่อยู่เว้ยตรงนี้ตรงนี้อ่ะอ่ะอ่ะมาแล้ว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 อีกดอกครับ
มันมันตั้ง ตรงผมไหมเนี่ย
เฮ้ยแต่ว่า ไม่ใช่ไม่ใช่พี่ว่าไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่
อยู่แล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ก็เกือบนะ
มันทำไมไม่นั้น
เฮ้ยระวัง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 มันบั๊กด้วยโอเคเดี๋ยวพี่จะเอาลงแบบว่าเอารถลงด้วยแล้วแบบให้มันกองกันเยอะๆอ่ามันจะคูณขึ้นไปคูณขึ้นไปเว้ยคุณดูรถมาแล้วรถมาแล้ว
แสงมันสวยนะพี่ถ้ามันกองกันเยอะๆแสงสวย
แต่ว่าระวังนะ ระวังนะรถมาแล้วรถมาแล้วเว้ยลงโคตรไวอ่ะ อุ้ยอุ้ย โอเคโอเคโอเคมาตอนนี้ก็เรามีความพยายามความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น เอ้ยระวังกันหน่อยยิงปืนน่ะ
เอาไว้บอกเอาไว้บอก
เดี๋ยวก็ตายเหมือนเดิม มาแล้ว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 
เอาไว้บอกมันจะได้สวย
ปอง
ๆโอ้โห
รถมาแล้วเว้ยรถมาเยอะว่ะเด้ยมาแล้ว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 จะโดนเป้าจะโดนเป้าเหมือนเกมที่ต่อเอ่อจิ๊กซอว์นะครับคนดูแต่ว่ามันค่อนข้างจะยากมากเลย
เอ้ย โอ้โห
พี่โมพี่โมผมว่าเราเรียง
มาแล้ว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 ดูดีๆดูดีๆดูดีๆเดี๋ยวโดนทับตัวเอง
ระวัง
ทึบ ทึบไม่ได้ว่ะอ่าโอเคมาแล้วมาแล้วมาแล้วลองต่อขึ้นเยอะๆลองต่อขึ้นอันหลายๆคนดิพร้อมกัน ทึบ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 อ้า อ่าทำไมไม่ดู
บอกผมว่าลงตรงหิน
ทำไมไม่ดู เรียบร้อยเหลือกี่คนวะ
ไม่ ไม่ผม ผมไม่ว่าจะลงตรงนั้น
เรียบร้อยโอ้ยเจริญต้องดูนะต้องดูดีๆตายตายแล้วเอาเดี๋ยวเดี๋ยวน้องอย่าซูมอย่าซูมอย่าซูมมันอันนั้นไม่ได้โอ
โอ้ ลบออกมาเลยออกมาเล้ยออกมาเลยออกออกมาเลย
ยตายเรียบร้อยครับมาแล้วมาแล้วมาแล้วดูดีๆดูดีๆมาแล้ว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  เฮ้ยระวังมันดีดใส่หน่อยนะระวังมันดีดใส่นะ อุ้ยอุ้ยโอ้ไม่ได้ไม่ได้มาไม่ได้มาเดี๋ยวเออ
อีกแล้วเหรอโอ้ อะไรวะ
เจริญพรโยมโยมนี่ไม่เอาอะไรเลยโยมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมามันมามันมามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไม่เป็นไร
ดูดิดูดิดูดิ เชบแป๊บแป๊บแป๊บเอ้ยเฮ้ยเฉียวใช่เอ้ยโอ้ยโดนรถพังเลย
อู้แสงสวยมาก
เฮียโดนโลกพังเลยโอ้โหโคตรยากอ่ะคนดูโคตรยากมากเลยอ๋อจริงนะมาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับอีกวงหนึ่งครับอีกวงหนึ่งครับ เขาได้มาเป็นที่เรียบร้อยแต่เขาลงตรงนู้นน่ะอ้าวเอ้ยขึ้นได้แล้วเอ้ยต่อกันได้แล้วเว้ย กว่าจะทำได้ปะโท เสียดายที่มันกดเลยไม่ได้เนี่ยมันกดต่อไม่ได้เนี่ยมันกดแบบว่า ไม่ได้ว่ะมันต้องได้เลื่อนนิดนึงครับแล้วก็มัน ตรงนี้เหลี่ยมเหลี่ยมนี้โอเคปะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้วดูดีๆดูดีนะดูดีๆนะ มันต้องเยอะขนาดไหนมันถึงได้ขนาดนี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยเฮ้ยลองเอาไอวอลออกดิพี่รู้เหลี่ยมแล้วว่ะเพิ่มเพิ่มตรงนี้แน่นอนมาแล้ว ดูดิอ่า ต้องโดนต้องโดนต้องโดน คือว่าโคตรยากครับคุณดูโอ้โหไม่โดนเกือบอีกนิดเดียว
วงมาแล้วพี่วงมาแล้ว
โจ้พี่โจ้เอารถมากองดิพี่เอารถมากองได้นะเพราะว่ามุมมุม
อ่า
airdrop เริ่มเยอะกองดิ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวพี่แน่ดีๆก่อนแน่ดีๆก่อนตรงนี้แหละน่าจะตรงนี้แหละมาละ
อู้
ดูดีๆดูดีๆดูดีๆ
ไกลๆโคตรสวยอะพี่
ดูดีๆดูดีๆ
ไกลๆตรงแบบ
เฮ้ยดูบนฟ้าหน่อย เออเออไอ้ชอบปั๊บปั๊บปั๊บเฮ้ยโอ้โหโดนนะอันนี้จริงๆอะโดนแต่ว่ามันแบบต้องโดนดีๆครับคนดูมันถึงจะต่อเข้าได้นะครับเออปึ๊บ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 อุ้ยเกือบได้
อุ้ยสวยมาก
เกือบได้อ่ะอันนี้อันนี้เอาไอ้วอลออกดิเอาไอ้วอลดิเอาเอาเอา
แคปแคปเลยแคปเลย พี่พี่ระวังคนนะมันกำลังไปอ่ะ
เอา โอ้ยมีมีปืนนั้นด้วย ระวังระวังระวังข้างหลังน่ะ ไม่มีปืนชาร์จใช่ปะ
ตั้งกับระเบิดเต็มเลย
โอ้โหเชียเอ้ยจะเอายังไงกับมันนอโอ้มันหามันหามันหาเอาเอามันก่อนเอามันก่อน
ระวัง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 
เอามันก่อนเอามันก่อนเอามันก่อน
ระวัง
ข้างหลัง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 อุ้ยอุ้ยเพิ่มเลือดเร็วเพิ่มเลือดเร็วมีเลือดปะเนี่ยไม่ได้เอาสกายเลอร์มาด้วยชิบหายชิบหาย
ยัดหลัง พี่ ใส่ลูกพี่ใส่ลูก
ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว หาหน้าไปไม่ได้ไม่ทัน
พี่เลือกของอันนั้นอ่ะวิ่งวิ่งสองร้อยอ่ะวิ่งหนี
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร วิ่งสองร้อยใช่ไหมเฮ้ยไปดิไปดิไปดิ ไปดิไปดิจะกดวิ่งสองร้อยให้
คานะพี่คานะคานะ
วิ่งสองร้อยแล้วไปไปไปเอายังไม่ได้โหโอ้สิบหกวิ
บดกันบด
ไม่ทันว่ะ
บดกันบดกันพี่บดกัน
โหวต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 ปึ๊บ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 โอ้โหไม่ทันครับคุณดูไอ้เหี้ย แม่งเอ
ตาย้เหรอ
ยมีคนมาแกล้งก่อนครับคนดูไม่ใช่มาแกล้งดิมึงต้องโดนกูแกล้งกลับฟ้าต้องโดนโทษเอาดิ อืม อ่าโดนระเบิดตาย
โอ้ยกับระเบิด
ไม่ยอมกูไม่ยอมแน่คือภารกิจนี้เราทำไม่สำเร็จนะครับคนดูเราทำแบบ
มันฟาด มันยากมาก
ยากมากครับคนดูยากมากต้องขอโทษด้วยนะครับแต่ว่าเราจะมาจัดการไอ้พวกอึ่งยืนนี่ครับมาเพิ่มเหตุการณ์มาก่อนแล้วกันเอา
เลย
airdrop ลงไปมามึงเกรียนนักใช่ไหมมึงเกรียนนักใช่ไหมมึงไม่ต้องเอออ่ะอ่ะเดี๋ยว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 ยกเลิกก่อนยกเลิกก่อนยกเลิกได้ปะ
ไม่ได้พี่
อ๋อไม่ได้เหรอเฮ้ยเสียดายว่ะ แม่งวิ่งเร็วเกินไปว่ะปึ๊บ
พี่โจพี่โจ
ปึ๊บปึ๊บอืมอ่ะดิน้องอีกคนล่ะอยู่ไหนวะอ๋อนิวยอร์กเอ้ยแขนเราดิว่ะเอ้ยเราต้องให้แขนเราชนะดิเฮ้ย กลโกงรู้จักอะเปล่ากลโกงอืม
ไม่ถึงไม่ถึงแน่นอนครับโดนกินแน่นอน
มันจะไปตรงไหนมันจะไปตรงไหนอ่าอ่าอ่าบึ้งไปตรงนี้เหรอ
เออเออ
กูจะตามเป็นเจ้ากรรมนายเวรมึงไปทุกที่ไอ้น้องอ่ามันไปตรงพีทเอ้ยมันไม่ใช่ไม่ใช่มึงลงปั๊บ airdrop ตามปุ๊บเจ้ากรรมนายเวรมึงอยู่ตรงนี้แล้วครับน้อง
มันมันต้องมีจังหวะยืนแอคอ่ะมันต้องยืนแอคอ่ะ
เออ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 ใช่ใช่มึงคิดว่ามึงไม่โดนน่ายืนแอกแล้วยืนแอกแล้วกูว่ามึงตายกูว่ามึงตายเอาดิ
นี่เอาแล้ ว เออ เอ้ยไปละไปละ
กูว่ามึงตายเอาดิกูว่ามึงตายอ่าทำทรงอยู่ตรงมงต้องหมอกอ่าโอ้โหมันวางกับระเบิดด้วยเย็ดแอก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 แจ๊กเออแจ๊กเออโอ้เอามันจะทำอะไร
แอคแอคแอค โดนตัวเองตายอ่ะ
โอ้ยโอ้ยเกือบตายเกือบตายกูว่ามึงไม่รอดรอดแล้วน้องเลขเด็ดเหรอ
โอ้โห
อ่า
เจ๊เจ๊
อ่าเอ้ยเอ้ยมันจะทำอะไรมันจะทำอะไร
ตาย
เอาโอ้โหแน่เดือเออแน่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 ทำทรงทำทรงโอ้โหมันไม่ยังมันยังรอดอีกเหรอเนี่ยจริงมึง
ตาย ไหนมันนิ่งแล้วมันนิ่ง
หนังเนี่ย อ่าอ่าอ่าดิ
เฮ้ย
มึงตายมึงตายกูบอกแค่นั้นแหละมึงตาย
ตายเลย
โอเคครับก็ดูก็คลิปนี้อ่าประกอบขึ้นไม่ได้นะครับเขาเรียกว่าเรียงจิ๊กซอว์ขึ้นไม่ได้นะครับก็ AirDrop มันค่อนข้างจะยากเลยแม่เสียใจว่ะโอเคครับกดดูถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับวันหน้าเราจะมาทำคลิปอะไรต่อก็ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับบ๊ายบายครับคนดู